ต่อไปที่ตีจะพาทุกคนไปดูนะคะ ดูป้ายนะคะ อ่านกันนะคะ อ่านกันนะคะ จุดนี้ <laughs> จะพาทุกคนดูจุดต่อไปนะคะ อันนี้เขาเขียนว่าอ่า เส้นทางรักร่วมใจใช่ไหมคะ อาถ้าตีอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้เขาเขียนว่า เส้นทางรักร่วมใจนะคะ เส้นทางรักร่วมใจดูนะคะ เส้นทางรักร่วมใจเราเดินไปด้วยกันเลยนะคะ อ่า เส้นทางรักร่วมใจนะคะ อ่า จุดต่อไปของมอหินขาวนะคะ จุดพิเศษอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดพิเศษอีกจุดหนึ่งของมอหินขาวนะคะ เนี่ยค่ะ เราเดินก่อนนะคะ เดินเข้าไปด้วยตาม อ่านตามเส้นทางป้ายบอกว่าเส้นทางรักร่วมใจนะคะ อ่าเราก็เดินไปเลยนะคะ เดินไปตามเส้นทางรักเนาะ อ่า เส้นทางรักร่วมใจ อาจจะไม่เห็นตีนะคะ เพราะว่าตีเป็นคนจับกล้อง <laughs> ไม่มีคนไม่มีคนถ่ายให้ตีค่ะ อาตีก็เลยจะพาทุกคนมาตรงนี้ อ่า มาตรงเส้นทางรักร่วมใจกันเนาะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรกัน นี่ต้นอะไรเนี่ย อ่า อีกจุดหนึ่งของอ่าของมอหินขาวนะคะ เนี่ยเขาจะทำแบบนี้ไว้เลยนะคะ โอ้โห มีผึ้ง <laughs> จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย ผึ้งเต็มเลยค่ะ นะคะ มีผึ้งอยู่จุดนั้นนะคะ น่าจะอ่าขึ้นข้างบนได้อยู่ จุดนี้ไปไม่ได้แล้วค่ะ กลัวผึ้งค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราลงไปอีกอ่าจุดหนึ่งนะคะ จะตีพาอ้อมไปอีกจุดหนึ่งนะ ก็มาเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งของมอหินขาวนะคะ เนี่ย อาจจะได้หมดทุกอันเลยนะคะ นะคะ อันนี้ค่ะ อ่าสองหินนั้นจะสลับกันอยู่นะคะ สองหินนั้นนะคะนะคะ ความสวยงามนะคะ ความสวยงามของมอหินขาวนะคะ เวลาพระจันทร์สะท้อนแสงใสจะเป็น หินขาวกระจ่างสวยผ่องใสเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ตีพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ อ่า จุดนี้เขาก็เขียนว่าเส้นทางรักร่วมใจอีกนะคะ ก็ขึ้นอีกทางใหม่นะคะ ทางนั้นมีอ่าเจ้าที่แรงค่ะ ทางนั้นขึ้นไม่ได้นะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เดินไปตามเส้นทางรักร่วมใจนี่เหมือนเดิมนะคะ อ่า ขึ้นไปถึงจุดนั้นนะคะ ไปที่จุดนั้นนะคะ ทุกคน เอาก็เหนื่อยแล้วล่ะค่ะ <laughs> เดินหลายรอบแล้วก็เหนื่อยแล้วล่ะค่ะ เดินกันเลยนะคะ อาติจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งของอ่ามอหินขาวนะคะ นะคะ นะคะ จุดนั้นนะคะ จุดที่จะไปเมื่อตะกี้นะคะ ไปไม่ได้เพราะมีอะไร มีแม่ผึ้งอยู่ตรงนั้นนะคะ มีแม่ผึ้งอยู่ตรงนั้นก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็อ่ามาจุดนี้เอาเนาะ เดี๋ยวตีพามาข้างนี้ ก็จะรกหน่อยเพราะว่าเพิ่งเปิดนะคะ เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดอ่า คนทำความสะอาดหรือว่าอ่ามันตัดหญ้าเขายังไม่ทันได้มาตัดนะคะ อ่าเพิ่งเปิดได้ประมาณ สักอาทิตย์นี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะไม่ให้มานะคะ เขาจะปิดไว้ก่อน ตีก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ <laughs> ดูนะคะ จุดนี้ปกติอ่ะตอนที่ตีมาตอนนั้นเขาจะปลูกดอกไม้สวยๆเต็มเลยนะคะ สวยๆเต็มหมดเลยนะคะ จะเขียนว่าอะไร เนี่ยเขาจะทำอันนี้ไว้อย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ โอ้ตีก็เหนื่อย นะคะ เขาจะทำเป็นสวนดอกไม้อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่า อ่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้มาทำกันเนาะมาทำความสะอาดทำอะไรกันก็เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะ ก็เลยเขาก็เลยไม่ได้มาทำ ตีเหนื่อยแล้ว นะคะจุดนี้นะคะ อาจจะถ่ายลงไปจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ดูความสวยงาม เดี๋ยวตีดึงภาพมาให้ดู นะคะ อ่าจะมีนกพิราบด้วยนะคะ อ่ะนี่ค่ะ อันนี้พอตีพี่ตีพาลงข้างล่างนะ เดี๋ยวตีพาลงข้างล่างนะคะ เนี่ย อ่า นี่ค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะ ความสวยงามนะคะ เราก็สามารถมาเที่ยวกันได้ทุกคนนะคะ อ่าก็เป็น สถานที่ชื่อดังของอ่าจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นสถานที่ชื่อดังของจังหวัดชัยภูมิจะมีอยู่สามจุดนะคะ จะมีสามจุดเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ จุดนี้จะสวยที่สุดนะคะ จุดนี้จะสวยที่สุด อ่าแล้วอีกจุดหนึ่งก็คืออ่าทุ่งดอกกระเจียวนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือทุ่งดอกกระเจียว